สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจัดงานตลาดนัดช่างแฟร์ โอกาสของคนสร้างบ้าน โปรโมชั่นจัดเต็มจัดหนัก ซื้อครบรับฟรีทองคำ แข่งขันประกวดช่างในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ อาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน พบกันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เครื่องเจียฮิตาชิจัดหนัก เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่างเปลดำใหญ่ เจ็ดสิบห้า ลิตร จัดหนัก สามร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่างล้างหน้าจากัวจัดหนักเหลือเพียง สามร้อยสิบแปด บาท ฝักบัวยี่ห้อเฮเฟเล่จัดหนัก สามร้อยสามสิบแปด บาท กระป๋องปูนดำหนาจัดหนัก ยี่สิบแปด บาท ชักโครกซูโม่จัดหนักเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท คิ้ว พี วี ซี ขาวจัดหนักเหลือเพียง แปด บาท บล็อกแก้วแก้วขึ้นทะเลจัดหนัก สี่สิบสอง บาท ตะปู สามคูณสิบ จัดหนัก สามร้อยแปดสิบแปด บาท ประตูลูกฟักลานนาจัดหนัก ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ไม้รั้วคอนวูดหัวตัดจัดหนัก สามสิบแปด บาท ไม้ฝา ที พี ไอ หกคูณสาม นิ้วจัดหนักเหลือเพียง สามสิบแปด บาท ทั้งหมดนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องร่วมกับหน่วยงานและภาคีเครือข่ายร่วมกันปลูกพืชอาหารให้ช้างป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ถวายเทียนพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เราเริ่มข่าวแรกกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องนะคะได้ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรภาคเอกชนค่ะนำมวลชนร่วมปลูกพืชอาหารให้ช้างป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าที่จบสามตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องหน่วยรักษาป่าฐานตางานบจสามจบสามและชมรมหมอเวชคนรักช้างได้จัดให้มีพิธีปลูกพืชอาหารให้ช้างป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายรณัฐชัยพุ่มเจริญในอำเภอแก่งหางแมวเป็นประธานและมีนายเดชจินโนรสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องเป็นผู้กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาช้างป่าที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเนื่องจากช้างในป่าจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาอ่างลือในซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อ ห้า จังหวัดออกมาหากินใกล้ชุมชนที่อยู่อาศัยของราษฎรเพิ่มขึ้น ทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินรวมทั้งความปลอดภัยของสัตว์ป่าการปลูกพืชอาหารช้างป่าในครั้งนี้จึงถือเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าระดับหนึ่งค่ะในอนาคตทางอำเภอแก่งหางแมวได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาช้างป่าด้วยการทำรั้วกั้นช้างเพิ่มในจุดที่ไม่สามารถขุดลอกคูกั้นช้างได้รวมทั้งหาแนวทางนำช้างป่าที่ออกมาหากินใกล้กับชุมชนกลับคืนสู่ป่าให้เร็วที่สุดค่ะตามรูปแบบแก่งหางแมวโมเดล ส่วนนายเฉลิมพลศักดิ์คำประธานชมรมหมอเวชคนรักช้างจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าทางชมรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้วางแผนช่วงฤดูฝนนี้จะขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารในถิ่นอาศัยของช้างป่าให้สมบูรณ์เพิ่มขึ้นค่ะโดยจะนำเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือบินโปรยเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดในพื้นที่ตะเข็บป่าให้ช้างป่ามีอาหารพอกินจะได้ไม่ออกมารบกวนกัดกินพืชสวนพืชไร่ของชาวบ้าน สำหรับการปลูกอาหารในครั้งนี้เป็นการปลูกหญ้าเนเปียในพื้นที่ตะเข็บป่ารวมเจ็ดไร่และจะมีการขยายพื้นที่ปลูกให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นค่ะมีกลุ่มพลังมวลชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นทหารตำรวจนักเรียนมาร่วมปลูกเป็นจำนวนมากท่ามกลางการเฝ้าระวังอันตรายจากช้างป่าที่หากินใกล้กับพื้นที่ปลูกอย่างเข้มงวดค่ะ รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ถวายเทียนพรรษาพระราชทานในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาณวัดโค้งสนามเป้าจังหวัดจันทบุรี เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่วัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายจำลองสิงโตงามรองอธิการบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางพิชยาเมืองเนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยพร้อมคณะได้ประกอบพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีแด่คณะสงฆ์ณวัดโค้งสนามเป้าโดยมีพระศรีศาสนโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้าเป็นประธานฝ่ายสงฆ์รับมอบพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ให้กับทุกจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และให้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยคัดเลือกวัดที่จะนำเทียนพรรษามาถวาย ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีจำนวน สาม วัดที่ได้รับเทียนพรรษาพระราชทานในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบด้วยวัดเกาะตะโนดอำเภอเมืองวัดบูรพาพิทยารามอำเภอท่าใหม่และวัดโค้งสนามเป้าอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในปลายปีนี้นะคะทำให้หลายภาคส่วนค่ะเริ่มตื่นตัวรับอาเซียนค่ะเช่นเดียวกับสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพพนักงานขับรถบรรทุกสนับสนุนระบบโลจิสติกส์และรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อให้ผู้ขับขี่รถบรรทุกนะคะได้ทราบถึงกฎระเบียบการใช้รถใช้ถนนที่ควรทราบค่ะ เวลา เก้านาฬิกาของวานนี้ที่ห้องจุลมณีสี่โรงแรมเคพีแกรนด์ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้จัดให้มีโครงการพัฒนาศักยภาพพนักงานขับรถบรรทุกสนับสนุนระบบโลจิสติกส์และรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีในพิธีเปิดนายพรศักดิ์ไทยเจียมอารีขนส่งจังหวัดได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานโดยนายกิตวัฒน์ โดยมีนายกฤตวัฒน์เกตแก้วหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งเป็นผู้กล่าวรายงาน นายพรศักดิ์ไทยเจียมอารีขนส่งจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าในปลายปีนี้ประเทศเราและอีกเก้าประเทศจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีข้อตกลงทางการค้าร่วมกันรวมถึงระบบโลจิสติกส์ที่จำเป็นต้องทำให้เกิดการสูญเสียในการขนส่งน้อยที่สุดและเกิดประโยชน์มากที่สุด ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ทางวิทยากรได้นำความรู้ด้านระบบโลจิสติกส์รวมถึงการรวมถึงกฎระเบียบการใช้รถใช้ถนนที่พนักงานขับรถควรรู้ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มาบรรยายให้กับผู้ขับรถบรรทุกทุกท่านทราบ ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับผู้ขับรถบรรทุกทุกท่าน ที่จะต้องพัฒนาด้านการขนส่งอยู่เสมอ อาทิเช่นด้านเวลานะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอย่างสูงสุด ในการอบรมได้รับความร่วมมืออย่างดีจากพนักงานขับรถบรรทุกและผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุกในเขตจังหวัดจันทบุรีจำนวนประมาณ ห้าสิบ ราย ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมทุกท่านนะคะ จะได้รับใบประกาศนียบัตรจากสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีค่ะ ในช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอุบัติเหตุค่ะสักครู่ค่ะ
ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ กรุงเทพมหานคร ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และต่างจังหวัดที่ศาลากลางแต่ละจังหวัด มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต สิบหก สิงหาคมนี้ เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไป Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่
มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการศึกษาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาชุมชนถวายแด่พระครูสุวรรณโพธิวรธรรมมนัสขันติธรรมโมเจ้าคณะตำบลตลาดเจ้าอาวาสวัดโพทองตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มอบแก่พลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น มอบแก่ นายเฉลิมพล ศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ปริญญาวิทยาศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหาร มอบแก่ นางวันนีบุญสวัสดิ์ ประธานกลุ่มแม่บ้านเขาบายศรี จังหวัดจันทบุรี
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมาติดตามข่าวช่วงที่สองกันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปดูข่าวอุบัติเหตุนะคะ เรามาดูข่าวนี้กันก่อนค่ะ กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ตลอดจนชาวสวน เข้าอบรมการถ่ายทอดความรู้ รู้ทันฟ้าฝนของคนเกษตรค่ะ เพื่อเข้าใจสภาพอากาศต่อการประกอบอาชีพค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี นายอาจชัยชาญเลี้ยงประยูร เกษตรจังหวัดจันทบุรี กล่าวเปิดการถ่ายทอดความรู้เรื่องรู้ทันฟ้าฝนของคนเกษตร ให้แก่กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ กลุ่มเครือข่ายมังคุด กลุ่มชาวสวนจันทร์ ห้าสิบ คน ที่สนใจเข้าร่วมฟังการบรรยาย เรื่องปรากฏการณ์ลานิโย เอลนิโย การอ่านแผนที่ทางอากาศ จากภาพถ่ายดาวเทียม และการพยากรณ์อากาศ ตลอดจนการคาดเดาสภาพอากาศจากนักวิชาการ ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในปัจจุบัน เข้าถึงแหล่งข้อมูลเรื่องสภาพอากาศ การพยากรณ์ และสามารถนำข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ ในการวางแผนการผลิตได้อย่างถูกต้อง รวมถึงรับทราบทิศทางการผลิต การค้าผลไม้ไทย เพื่อปรับตัวให้พร้อมเข้าสู่การแข่งขันกับนานาชาติค่ะ ทางด้านเทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะ ได้จัดการประชุมคณะกรรมการชุมชน เทศบาลเมืองจันทบุรีครั้งที่ สี่ทับสองห้าห้าแปด ค่ะ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมลี รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองจันทบุรีครั้งที่ สี่ทับสองห้าห้าแปด พร้อมด้วยนายกิตติพัชรพลเสมอเหมือน นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน และคณะกรรมการชุมชนทั้ง สิบสี่ ชุมชน ร่วมประชุมณศาลาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชั้นล่าง การประชุมมีวาระที่สำคัญ คือการติดตามการแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอแนะของกรรมการชุมชน ในการประชุมครั้งที่ผ่านมา และรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะต่างๆของแต่ละชุมชน ซึ่งปัญหาและข้อเสนอแนะทั้ง สิบสี่ ชุมชน ที่ประชุมได้แจ้งให้กองงานต่างๆรับผิดชอบ เพื่อเร่งดำเนินการแก้ไขปรับปรุงให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า และตอบสนองความต้องการของประชาชน และในที่ประชุมได้แจ้งการจัดกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ได้แก่การมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในวันที่ สี่ สิงหาคม และการอบรมอาชีพระยะสั้น ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุ โดยใช้กิจกรรมผู้สูงอายุนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดจะจัดขึ้นณศาลาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และการสมัครขึ้นทะเบียนโครงการ หมู่บ้านรักษาศีลห้า ตามมติมหาเถรสมาคม ชุมชนละ สองร้อยห้าสิบ รายค่ะ เรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ขับฝ่าสายฝนมาด้วยความเร็วค่ะ เสียหลักพลิกคว่ำอัดกับต้นไม้ข้างทาง ทำให้ในที่เกิดเหตุนะคะ มีผู้บาดเจ็บติดภายในหนึ่งรายค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ทางศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำชนต้นไม้ข้างทางในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บติดภายในรถบริเวณตรงข้ามอบจ.จันทบุรี หมู่ที่สอง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาทำการช่วยเหลือด้วย หลังจากรับแจ้งจึงได้พร้อมด้วยอาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถาน พร้อมด้วยรถอุปกรณ์ตัดถ่าง รีบเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุ ทันทีที่เดินทางถึงที่เกิดเหตุ พบรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้สีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่จจาน ห้าเก้าศูนย์ จันทบุรี ชนกับต้นไม้ข้างทาง ในสภาพตะแคง อัดติดกับต้นไม้พังเสียหาย ตรวจสอบภายในรถพบผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายนะคะ หนึ่งรายค่ะ ไม่สามารถนำตัวออกมาจากรถได้ ทางหน่วยกู้ภัยนะคะ จึงได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัดถ่าง เข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเป็นการเร่งด่วน หลังจากใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงสามารถช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาเป็นผลสำเร็จ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ต่อมาทราบชื่อผู้บาดเจ็บ คือนายเจริญชัยวงกำปั่น อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้รับบาดเจ็บบริเวณไหล่ขวา และ และถลอกตามลำตัวค่ะ ซึ่งจากการสอบถามญาติของผู้บาดเจ็บให้การว่านายเจริญชัยได้ขับรถออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระในตัวเมือง และระหว่างขากลับได้มีฝนตกลงมาโปรยปลาย จึงคาดว่านายเจริญชัยคงจะขับมาด้วยความเร็ว บวกกับเส้นทางดังกล่าวเป็นช่วงทางลงเนินค่ะ ทำให้นายเจริญชัยน่าจะควบคุมรถไม่อยู่ จึงเกิดการเสียหลักหมุนไปฟาดกับต้นไม้ข้างทาง จนทำให้บาดเจ็บดังกล่าวค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันมาสิรีกล่อมแก้วและทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาติดตามกันได้ใหม่ทางช่อง My Cable เก้าสิบ ช่อง ชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่องค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ
บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มีกำหนดการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารใหม่สวนอัมพร กรุงเทพมหานคร โดยมีกำหนดการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก สิงหาคม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ตรวจสอบรายชื่อและสถานที่ฝึกซ้อมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โทร ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
สืบสานประเพณีวันเข้าพรรษา ถือศีลห้าเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมวิถีพุทธศาสนิกชน เทศบาลเมืองจันทบุรีขอเชิญประชาชนร่วมโครงการส่งเสริมประเพณีวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นไว้ให้คงอยู่ต่อไป พร้อมร่วมพิธีสงฆ์และชมการประกวดเทียนพรรษาทั้งสองประเภท การจัดขบวนแห่เทียนพรรษารอบตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรี ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ลานกีฬาคนรักจันทร์ งดเหล้าเข้าพรรษา ถือศีลห้าเจริญภาวนา สำรวมกายวาจาใจ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจัดงานตลาดนัดช่างแฟร์ โอกาสของคนสร้างบ้าน โปรโมชั่นจัดเต็มจัดหนัก ซื้อครบรับฟรีทองคำ แข่งขันประกวดช่างในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ อาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน พบกันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เครื่องเจียฮิตาชิจัดหนัก เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่างเปลดำใหญ่ เจ็ดสิบห้า ลิตร จัดหนัก สามร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่างล้างหน้าจากัวจัดหนักเหลือเพียง สามร้อยสิบแปด บาท ฝักบัวยี่ห้อเฮเฟเล่จัดหนัก สามร้อยสามสิบแปด บาท กระป๋องปูนดำหนาจัดหนัก ยี่สิบแปด บาท ชักโครกซูโม่จัดหนักเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท คิ้ว พี วี ซี ขาวจัดหนักเหลือเพียง แปด บาท บล็อกแก้วแก้วขึ้นทะเลจัดหนัก สี่สิบสอง บาท ตะปู สามคูณสิบ จัดหนัก สามร้อยแปดสิบแปด บาท ประตูลูกฟักลานนาจัดหนัก ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ไม้รั้วคอนวูดหัวตัดจัดหนัก สามสิบแปด บาท ไม้ฝา ที พี ไอ หกคูณสาม นิ้วจัดหนักเหลือเพียง สามสิบแปด บาท ทั้งหมดนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ